สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ผมธีร์ธวัช
ดิฉัน ธารนรี
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวสั้นวงน้ำชา ทางช่องวงน้ำชา วันนี้เราไปกันที่ ผู้จัดการออนไลน์ ข่าวนี้สืบเนื่องจากข่าวเกี่ยวกับกรณีที่สวคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ ที่ชาวบ้านยิงปืนไม่พอใจเจ็ตสกีแข่งกันช่วงน้ำท่วมครับคุณธารนรี
ค่ะว่ายังไงบ้างคะคุณธีร์ธวัช
ครับคุณธารนรี โดยเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายไชยยงค์มณีรุ่งสกุล กรรมการคณะประชาสัมพันธ์ วุฒิสภา และคณะกรรมการ สวพบประชาชนภาคใต้ตอนล่าง เปิดเผยว่า จากกรณีที่นายพิบูลย์อัตหฤหรรษ์ปราการ ได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในพื้นที่เขต แปด ใช้อาวุธปืนยิงข่มขู่กลุ่มอาสากู้ภัย เพราะไม่พอใจอาสากู้ภัยที่ขี่เจ็ตสกีแข่งขัน ซึ่งสร้างความเสียหายให้แก่อาสากู้ภัยและมูลนิธิต่างๆ ที่มีจิตอาสาเข้ามาช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นั้น ซึ่งอาจจะนำมาซึ่งความเข้าใจผิดถึงการให้ข่าวของนายพิบูลย์อัต นายไชยยงค์กล่าวว่า จากการพูดคุยถึงข้อเท็จจริงทำให้ทราบว่า นายพิบูลย์อัตได้รับทราบข้อมูลจากบุคคลที่สาม ซึ่งอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ไม่มีความเข้าใจว่ากลุ่มอาสากู้ภัย มูลนิธิต่างๆ ที่เข้าไปช่วยประชาชนในเขต แปด จำเป็นที่จะต้องขับเจ็ตสกีด้วยความเร็วสูง เพราะต้องสู้กับกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว และต้องมีการขับเรือเพื่อหาช่องทางเข้าไปในพื้นที่เป้าหมาย ที่เป็นพื้นที่วิกฤต ทำให้นายพิบูลย์อัตได้รับข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน ประกอบกับนายพิบูลย์อัตให้สัมภาษณ์เพื่อที่จะชี้แจงว่าประชาชนในเขต แปด ที่เป็นพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมรุนแรงที่สุด ไม่ได้มีพฤติกรรมในการข่มขู่อาสากู้ภัย มูลนิธิต่างๆ ที่เข้าไปช่วยประชาชนในเขต แปด อย่างที่เป็นข่าว คณะกรรมการประชาสัมพันธ์ และคณะสวพบประชาชนภาคใต้ตอนล่าง ที่มีพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์รองประธานวุฒิสภา เป็นประธานคณะทำงาน ต้องขอโทษกลุ่มอาสากู้ภัย มูลนิธิต่างๆ ที่ถูกพาดพิงให้เสียหาย และไม่สบายใจในครั้งนี้ และคณะสวพบประชาชนจะได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์ รับฟังความเห็นจากประชาชนในพื้นที่จังหวัดสงขลา เพื่อกำหนดแนวทางให้รัฐบาลแก้ปัญหา ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน และแนวทางในการป้องกันอุทกภัยของอำเภอหาดใหญ่ในอนาคต นายไชยยงค์ยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ในกรณีการที่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขต แปด ได้ใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ็ตสกีจำนวนหลายลำ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการแจ้งข้อหาต่อบุคคลเหล่านั้นแล้ว และในการสอบสวนเบื้องต้น บุคคลที่ถูกแจ้งข้อหา ก็ได้ให้การว่าการยิงนั้นเพื่อเรียกร้องความช่วยเหลือจากกลุ่มอาสากู้ภัย ไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่อย่างใด ครับคุณธารนรี
ค่ะ ขอขอบคุณเนื้อหาข่าวจากผู้จัดการออนไลน์ด้วยค่ะ
ครับท่านผู้ชมผู้ฟัง วันนี้ผมธีร์ธวัช
ดิฉันธารนรี
ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ